วันนี้ก็มาพบกับหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาทำนายให้กับท่านที่เกิดราศีกุมนะครับ ท่านที่เกิดราศีกุมคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสาม มีนานะครับ มีนาคม เราจะมาทำนายดวงความรักให้กับท่านที่เกิดราศีกุมนะครับ ว่าเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ย ดวงความรักของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิษฐานไปพร้อมกันนะครับ ท่านที่เกิดราศีกุมนะครับ คือท่านที่เกิดระหว่าง สิบสาม สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนานะครับ ขอให้ไพ่ช่วยทำนายดวงความรักของท่าน ว่าในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ดวงความรักของท่านที่เกิดราศีกุมเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าดวงความรักดีขอให้ไพ่ออกมาดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจับไพ่ไปพร้อมกันนะครับ หมอจะจับไพ่สิบใบนะครับ แล้วก็วางแบบ Celtic Cross ให้กับท่านนะครับ แล้วเราก็จะมาทำนายไปพร้อมกันเลยนะครับ สำหรับใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า <coughs> ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่เก้า แล้วก็ใบที่สิบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าดวงของท่าน ที่เกิดราศีกุมนะครับ ดวงเดือนมีนาของท่านเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของความรักนะครับ ใบแรกนะครับ ท่านได้ไพ่จัสติสนะครับไพ่แห่งความยุติธรรมนะครับ เดือนนี้ก็ ท่านจะเป็นคนที่ ยึดความยุติธรรม เป็นใหญ่เป็นหลักนะครับ ใบที่สองเป็นไพ่เก้าถ้วยนะครับ ไพ่ความสุขนะครับ การกินการดื่มนะครับ ไพ่ใบที่สามไพ่เจ็ดดาบนะครับ ไพ่เจ็ดดาบนี้ก็อาจจะมี ทำคู่ของท่านอาจจะทำอะไรที่มัน ลับหลังไม่เปิดเผยกับท่านได้นะครับ ไพ่ใบที่สี่ไพ่หนึ่งเหรียญนะครับ ไพ่หนึ่งเหรียญนะครับไพ่เงินทองไพ่โชคลาภนะครับ ใบที่ห้าไพ่สองถ้วยนะครับ ไพ่สองถ้วยเป็นไพ่ความรัก ที่ดีนะครับเป็นไพ่ มีความสุขกับความรักนะครับ ใบที่หกเป็นไพ่ ราชินีเหรียญนะครับ Queen of Pentacles นะครับราชินีเหรียญก็คือ ผู้หญิงที่ ให้ความสำคัญกับความ ความสะดวกสบายนะครับ ให้ความสำคัญกับฐานะความเป็นอยู่นะครับ ไพ่ใบที่เจ็ดนะครับไพ่ The Emperor นะครับไพ่ จักรพรรดิ ไพ่ใบที่แปดไพ่ The Lover ไพ่ว่วงแห่งรักนะครับ ไพ่ใบที่เก้าไพ่สิบถ้วยนะครับ ไพ่แห่งความสุขนะครับไพ่ใบที่สิบไพ่ ราชาถ้วยนะครับ King of Cup เอ่อ สำหรับท่านที่เกิด ราศีกุมนะครับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ดวงของท่านจะตลบอบอวลไปด้วยของความรักนะครับ เพราะว่าไพ่ถ้วย ขึ้น ถึงสี่ใบนะครับเป็นไพ่ไพ่ไพ่ถ้วยที่ที่ ที่แสดงถึง ความสุข การเฉลิมฉลองไพ่ทิฏฐานนะครับ ไพ่ครอบครัวที่อบอุ่นนะครับไพ่การแต่งงานขึ้นไพ่ดีที่สุดในเรื่องของการแต่งงานขึ้นถึงสองใบนะครับคือสองถ้วยกับสิบถ้วยนะครับอีกสองใบก็เป็นไพ่ของ เอ่อ เอ่อเก้าถ้วยกับ ราชาถ้วยก็เป็นไพ่ที่ มีความสุขนะครับไพ่ ความสุขความอบอุ่นนะครับ ไพ่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับไพ่กัลยาณมิตรนะครับ ถ้าเรามองเรื่องความรักก็เป็นไพ่ที่ดีนะครับไพ่ ไพ่แห่งความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดก่อนนะครับคนโสดเดือนนี้เนี่ย ท่านจะจะเป็นคนที่ มุ่งมั่นทุ่มเทนะครับเป็นคนที่จริงจังนะครับท่านจะพิถีพิถันในการเลือกเป็นพิเศษนะครับ ท่านมีมีโอกาสให้เลือกนะครับมี มีโอกาสให้ให้เลือกมีโอกาส ที่จะได้แต่งงานในเดือนนี้นะครับสำหรับบางท่านนะครับที่เกิดราศีกุมนะครับ แต่ท่านก็ให้ความสำคัญกับ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องฐานะนะครับเรื่องความมั่นคงนะครับ แต่ขณะเดียวกัน ความรักความอบอุ่นก็ตลบอบอวลรอบตัวของท่านนะครับ ท่านมีไพ่ The Lover ขึ้นในเดือนนี้ด้วยนะครับความรักที่มีมีว่วงแห่งรักก็คือความรักความสดชื่นนะครับ เราได้เจอคนที่เรารู้สึกว่าเออเราเราชอบคนคนนี้ อยู่ใกล้แล้วหัวใจ พองโตนะครับคือ ไพ่แห่งความรักเนี่ย เป็นไพ่ที่อดัมกับอีฟก็คือคู่รักของโลกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่นี้ขึ้นนะครับชาวราศีกุมในเดือนที่ยังโสดในเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยท่านมีโอกาสที่ได้ เจอคนที่ เข้ามา ชอบท่านนะครับ แล้วก็จะทำให้ชีวิตท่านสดชื่น มี หัวใจกระตุกนะครับก็คือว่ามีความสุขนะครับแต่ว่า ท่านก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ในคนที่เข้ามา หาท่านเนี่ยมันจะมีคนในลักษณะที่ ไม่เปิดเผยนะครับปิดบังซ่อนเร้นหรือว่ามีวาระแอบแฝงเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้อง เลือกให้ดีนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะมีคนเจ้าชู้นะครับคนที่แบบ คือแจกรักไปทั่วนะครับคือรักทุกคนอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ อาจจะ ไม่ซื่อตรงนะครับมีการแอบมีการ ปิดบังความ ความต้องการที่แท้จริงหรือว่ามีวาระซ่อนเร้นเข้ามา ในชีวิตของท่านในเดือนมีนานะครับ แต่ว่า ภายในเดือนมีนาเนี่ยท่านจะได้เจอ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนที่มี มีตำแหน่งมีหน้าที่มีมีอำนาจนะครับเข้ามาในชีวิตของท่านด้วยนะครับ ท่านอาจจะคือเขาเป็นคนเก่งคนมีความสามารถนะครับอาจจะเข้ามา ชอบท่านนะครับมาเป็นตัวเลือกให้ท่านนะครับ ก็เลือกให้เลือกดีๆนะครับเพราะว่ามีตัวเลือกมากมายนะครับในเดือน ในเดือนมีนานี้นะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกุมนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์บางท่านนี่มีเกณฑ์ได้แต่งงานด้วยนะครับเพราะว่า ได้ทั้งสองเหรียญได้ทั้งสิบเหรียญเลยนะครับเป็นไพ่ความรักที่ดีแล้วก็ ไปถึงขั้นแต่งงานได้เลยนะครับเพราะว่าสองใบนี้เนี่ย Lover เนี่ยมันเป็นความรักมันเป็นความ ความรักความ สุขที่ได้เจอคนที่เรารู้สึกว่าเราเจอแล้วจิตใจเราพองโตนะครับ แล้วก็อาจจะพัฒนาไปถึงขั้น แต่งงานได้เลยนะครับ สำหรับ ชาวราศีกุมนะครับก็ยินดีกับท่านด้วยนะครับ เพราะว่าเราดูดวงความรักแล้วไพ่ความรักขึ้นมาแบบ ไพ่ดีๆขึ้นมาถึงสองใบเลยนะครับดีมากๆนะครับของสองถ้วยสิบถ้วยแถมมีราชาถ้วยเข้ามาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านอาจจะได้เจอผู้ชายถ้าผู้หญิงนะครับอาจจะได้เจอผู้ชายที่ ที่เป็นผู้นำนะครับเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถนะครับ คบแล้วเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ ถ้าเลือกถูกนะครับต้องเลือกดีๆแต่ว่านะครับอาจจะมีคน คนแอบแฝงเข้ามาด้วยนะครับคนแอบแฝงคนแอบแฝงนี่อาจจะเป็นคน เอ่อ เป็นคนเจ้าชู้นะครับอาจจะเป็นคนที่เป็นคนที่เอ่อ รักทุกคนนะครับก็เลือกให้ดีนะครับ เลือกให้ดีนะครับ แล้วชีวิตจะมีความสุขนะครับเพราะว่ามีคนคนที่เหมาะเหมาะสมคู่ควรกับท่านก็เข้ามาให้เลือกนะครับเพราะท่านเป็นจัสติสนะครับ แล้วก็ เอ็ม Empress อ่า Emperor เข้ามาให้เลือกด้วยนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับ อาจจะเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับ อาจจะอายุห่างกับท่านนิดหนึ่งนะครับสังเกตดูนะครับ เป็นคนคนเก่งนะครับคนมีความสามารถอาจจะเป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารเป็น ซี อี โอ เป็นอะไรแบบนี้ครับเป็นชาวต่างชาติหรืออายุ เยอะกว่าท่านนิดหน่อยเยอะเยอะนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะได้เจอกับ ลักษณะของราชินีเหรียญนะครับก็คือว่าเป็นเป็นผู้หญิงที่เก่งทางธุรกิจนะครับเป็น เป็น ซี อี โอ เป็นหัวหน้าเป็นคนที่มีความสามารถนะครับ แต่ว่าถ้าท่านจะจีบเขาก็ต้องเดินถึงเหมือนกันนะครับเพราะไม่มีไม่มีกัดก้อนเกลือกินแน่นอนนะครับเพราะ ท่าน ผู้หญิงเขาชอบความ หรูหรานะครับความหรูหรานะครับใช้ของแบรนด์เนมกินของดีๆบ้านหรูนะครับบ้านก็ต้องตกแต่งสวยงามอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไพ่ หนึ่งเหรียญนี่เป็นไพ่ใหญ่นะครับ ยังไง ท่าน ท่านคบแล้วท่านก็ ช่วยกันทำมาหากินนะครับจนร่ำรวยนะครับถ้าท่านมีได้คู่เดือนนี้ก็ อาจจะทำให้ ช่วยกันทำมาหากินจนร่ำรวยได้นะครับ สำหรับท่านที่ โสดก็ประมาณนี้นะครับแต่ท่านที่ มีครอบครัวแล้วก็โปรดระวังเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีไพ่ <coughs> สามใบนี้ขึ้นมานะครับ The Lover นะครับก็อาจจะมี มือที่สามเข้ามานะครับเพราะว่าเป็นไพ่สามคนนะครับอดัมอาอีฟแล้วก็เทวดาแล้วก็มีไพ่เจ็ดดาบซึ่งเป็นไพ่ปิดบังซ่อนเร้นเร้นแอบทำลับหลังก็ได้ นะครับแล้วก็ไพ่เก้าถ้วยก็อาจจะเป็นไพ่เจ้าชู้นิดหนึ่งนะครับโปรยรักไปทั่วได้นะครับมีรักให้แบ่งปันเยอะแยะไปหมดอะไรเนี้ยครับก็ต้องระวังนะครับคนมีครอบครัวแล้วก็ครอบครัวท่านมีความสุขอบอุ่นดีอยู่แล้วนะครับ มีทั้ง สองถ้วยสิบถ้วยนะครับ ครอบครัวท่านอบอุ่นนะครับมีความสุขมีลูกวิ่งเล่นมี บ้านมีทุกอย่างนะครับ มีความรักมีความสุขนะครับ ขึ้นไพ่ ราชาถ้วยนะครับไพ่แห่งความสุขนะครับรักครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไป เปิดโอกาสให้ มีมือที่สามเข้ามาแทรกนะครับเพราะว่า เดือนนี้ท่านอาจจะเนื้อหอมไหมครับก็เลยอาจจะมีคนเข้ามา หลงเสน่ห์ท่านได้นะครับเพราะว่า ท่านเป็นคนที่แบบ ใครเข้ามาก็มีมีความสุขนะครับได้ใกล้ชิดกับท่านแล้วมีความสุขนะครับ ก็อาจจะหลงเผลอไผลไปได้นะครับก็ต้องระวังนะครับ ความสุข ของครอบครัวนะครับถ้ามัน เกิดปัญหา เรื่องอื่นก็จะตามมาเยอะแยะไปหมดปัญหางานปัญหาทุกอย่างก็จะตามมานะครับก็ พยายามดูแลครอบครัวให้ดีนะครับ สำหรับท่านที่เกิดราศีกุมนะครับ ในเดือน มีนาความรักในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย หมอให้ ในสิบนะครับในคะแนนเต็มสิบเนี่ยหมอให้เก้าให้ คนโสด ให้ให้แปดให้เก้าแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีไพ่ อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างนะครับอาจจะแต่ว่าให้ให้ได้ถึง ถึงเก้าเลยนะครับให้ได้ถึงเก้าเลยนะครับเพราะว่าเดือนมีนานี้ความสุขความกระชุ่มกระชวยสำหรับคนโสดและแถมคบกันไปอาจจะได้ไปถึงขั้นแต่งงานเลยนะครับสิบ สิบถ้วยสองถ้วยนะครับ แล้วก็แต่สำหรับคนมีครอบครัวก็เหมือนกันนะครับก็ให้ระวังแค่ปัญหาเรื่องมือที่สามถ้าไม่มีนะครับไม่มีก็ ความรักความอบอุ่นในครอบครัวก็ นอกจาก ความรัก ธรรมดาแล้วยังมีความรักแบบโรแมนติกเข้ามาด้วยนะครับคือความรักความกระชุ่มกระชวยนะครับ ห่วงแห่งรักนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาเจ็ดดาบนะครับถ้าท่านไม่มีปัญหานะครับคู่ที่ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคู่ที่มีปัญหาก็ ต้องระวังนะครับเพราะว่า เจ็ดดาบเนี่ยมันแอบไปมีอะไรกันอะไรเนี่ยที่ ทำอาจจะทำให้ครอบครัว มีปัญหาได้เพราะว่า ถ้าท่านไปแอบนะครับแล้วตัวเจ้าชะตา ที่เกิดราศีกุมเนี่ยท่านเป็นคนฉลาดท่านเป็น คนที่มีไหวพริบปฏิภาณนะครับท่านเป็นคนละเอียด รอบคอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปิดไม่มิดหรอกครับ คู่ใครใครที่ไปแอบทำแอบอะไรคู่ของท่านจับได้แน่นอนนะครับแล้วมันจะมีปัญหานะครับ อย่าสร้างปัญหาดีกว่าดีที่สุดนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเดือน มีนาคมดวงความรักของท่านที่เกิดราศีกุมภ์นะครับคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบสามมีนานะครับ ก็ หมอก็ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยเพื่อจะได้ เผยแพร่ไปในวงกว้างนะครับแล้วหมอเขาจะพยายามทำ คลิปออกมาให้มีความหลากหลายนะครับท่านที่มี ปัญหามีประเด็นมีอะไรก็เข้ามาลองมาฟังดูนะครับว่า ไพ่ที่หมอเปิดในแต่ละประเภทไม่ว่าจะเป็นไพ่ ไพ่ประจำเดือนไพ่รายวันนะครับไพ่ความรักถ้ามีเวลาก็จะทำให้หมดเลยนะครับความรักการงานการเงินนะครับ ของเดือนมีนานะครับ ลองเข้ามาฟังดูเผื่อเป็นไอเดียนะครับราศีแต่ละราศีมันก็จะกว้างนะครับมันเป็นดูภาพรวมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ลองดูว่ามัน ใกล้เคียงกับตัวท่านมากน้อยแค่ไหนนะครับที่ที่หมอทำนายไปนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ